ผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถพร้อมกับไม้เบสบอล เกิดอะไรขึ้นลองไปดูครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาพี่ไม่เอาโทษครับโทษครับ ยังไม่ได้ไล่เลยพี่ ขอโทษครับไม่ได้ไล่พี่
รถมึงเก๋าเหรอ
ไม่ได้ไล่เลย
ไล่ตามมา
พี่ดูหลัง ผมรีบไปส่ง
ไล่ตามกูมาไหม
ขอโทษครับ ผมรีบไปส่งปลา
ฮะ
พี่ดูผมรีบไปส่งปลาไม่
เออกูก็มีปืนยิงปลา
ไม่ได้ไล่พี่เลย
มึงมึงกล้าสาบานไหม
ปานพี่ไม่
ไม่ไล่มา
ผม
ไล่จี้ตัวกูมาเปล่า
ตามหลังพี่ตั้งไกลเมื่อกี้
เอ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงดูอาการมึงรู้
โอ้โหพี่รถผม
มึงสนใจได้มาเอาตัวกู
ไม่ตัวพี่รถเดิมๆเลยเนี่ย
ขอโทษพี่หนูจะรีบไปส่งปลาค่ะ
พี่ก็เห็นผมรถเดิมๆเลยเนี่ย
อาการมึงไม่ใช่อาการมึงอะ
ไม่ใช่พี่
กูถามว่าอาการมึงใช่ไปตามกูมาไหม
ผมสาบาน
มึงพูดตรงๆ
ไม่ได้ตาม
พูดตรงๆกูบอกให้พูดตรงๆ
พี่พี่ดูปลา อ่ะผมตามพี่ผมผม พี่ดูปลาผมผมส่งปลา
เหี้ยอย่าเก๋า
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมคนที่ถ่ายคลิปเป็นฝั่งของพ่อค้าขายปลานะครับเขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาตามปกติจู่ๆรถกระบะคันสีดำก็ขับปาดมาแล้วก็ลงพร้อมลงมาพร้อมกับไม้เบสบอลมาหาว่าเขาเนี่ยขับรถจี้ตูดขับรถตาม
อืม
จะเอาไม้เบสบอลฟาดใส่เขาบ้าง เขาก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษเพราะไม่อยากจะเป็นเรื่อง
อืมแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน่ะจริงๆจังหวะนั้นจะขับรถไปส่งปลาให้กับลูกค้า
อืม
แล้วจังหวะที่ติดแยกไฟแดงพอไฟเขียวปั๊บอ่ะก็เร่งความเร็วนิดนึงยอมรับเพราะว่าลูกค้าโทรตามของแล้ว
ครับ
จังหวะนั้นเองเป็นจังหวะที่คู่กรณีอะค่ะที่เขาก็ออกมาจากซอยเหมือนกัน คงจะเห็นแล้วไม่พอใจก็เร่งเครื่องแล้วก็มาปาดหน้า เสร็จแล้วก็ลงมาก่อเหตุแบบในคลิป เนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นยังไงเหมือนกันเจ้าตัวก็งงเหมือนกันนะคะซึ่งพยายามขอโทษแล้วแต่คู่กรณีไม่ฟังเลยค่ะ
ลงมาถือไม้ก็คือโวยวายอ่ะเหมือนจะให้ยอมรับว่ามึงจี้กูมาใช่ไหม เออมึงขับห้าวหาเรื่องแน่นักเหรอประมาณนี้พี่เยอะแต่ว่ายังอัดอัดไม่ครบเพราะว่าจังบางจังหวะที่เขาเข้ามาใกล้ก็ไม่กล้าอัดเพราะว่าเหมือนเหมือนเพราะเขายิ่งเห็นกล้องเขาก็ยิ่งจะทำร้ายครับ ก็ออกอาการแบบคุ้มคลั่งเลยครับ
อืมก็เรายืนยันว่าเราไม่ได้หาเรื่องเขา
ใช่ไม่ได้หาเรื่อง
งั้นเราบรรทุกลูกปลาไปเยอะไหมพี่
ไม่เยอะพี่เนี่ยปันปลาแค่ประมาณสิบกว่าถุงเนี่ยครับปลาน้อยเขาคือฟาร์มเขาเพาะเหมือนกันแต่เขาขาด
สิบกว่าถุง อ๋อเราก็เลยไปส่ง
เขาขอแบ่งไปแล้วเราก็ไปเอาแม่ปลาเขากลับแค่นั้นเอง
อืม
อืมเท่ากับว่าคุณพี่เองก็ใจเย็นนะตอนเจอเหตุการณ์ก็คือเจอร้อนมาก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
ใช่ อืม
ก็คือสุดท้ายพี่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็แยกย้ายกันไป
ครับ
พี่เขาก็รีบไปส่งของให้กับลูกค้าต่อนะคะแต่ว่าก็เอาคลิปมาโพสต์ไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ขับรถขับถนนมันมีกันได้บ้างอะเนาะยังไงก็ใจเย็นๆปฏิบัติตามกฎกันค่ะ
อืม
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ